รถทัวร์ มา จากพะเยาใช่ไหม
ค่ะ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีประชาพัฒน์ค่ะ พาเด็กมาทัศนศึกษา ปกติแล้วเนี่ยเด็กจะเรียนสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่
อืม อืม
เขาจะเรียนเกี่ยวกับ การทำธุรกิจ การเป็นผู้ประกอบการ
อืม
ค่ะ การเริ่มต้นการขาย
แล้วทำไมถึงเลือกโรงงานพี่ญาคนรุม
เพราะว่าอยากให้เด็กอ่ะมีแนวความคิดของนวัตกรรมใหม่ของสินค้าใหม่ๆทำไมถึง
อืม
ขายได้ ตลาดแบบเนี้ยขายได้ยังไง
ใช่
คือไม่ได้ขายได้แต่ในห้างไงพี่ยาอยากให้เด็กรู้ว่าในตลาดก็มีของขาย
ใช่
มีคนนิยม
ในตลาดก็มีการแบบ
ใช่
มีอาชีพที่ให้เขาได้เรียนรู้
ใช่ค่ะใช่ๆเพราะว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยอยากจะขายออนไลน์เป็นส่วนใหญ่แต่ว่าในโลกออนไลน์อ่ะมันก็ยากพอสมควร
ใช่ใช่ใช่ ยากยาก
ใช่ค่ะอยากจะให้เด็กๆได้ซึมซับพื้นฐานของการขายมากกว่าก็คือเบื้องต้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ ได้
พาเด็กๆมาเห็นเลยว่าการขายจริงๆมันขายยังไง
ให้เด็กปฏิบัติจริงไป่เดี๋ยวเราไปชมดูกัน
ค่ะใช พี่ยาค่ะหนูถามหน่อยไอ้พวกป้ายโฆษณาแบบเนี้ยพี่ยาเป็นคนให้แนวคิดพ่อค้าแม่ค้าไหมว่าแบบเนี้ยต้องแบบต้องทำอย่างนี้ถึงจะเด่น
ใช่ ใช่ เราจะต้องบอกเขาว่าเราอ่ะเป็น
ถึงจะดูดี
ขายอะไร
ค่ะ
แล้วเราต้องเขียนไว้ว่าเป็นของดีจังหวัดอะไร
อืม
เนี่ยมาดูมา
การออกแบบป้ายโฆษณาก็สำคัญเนาะ
ใช่ออกแบบก็สำคัญ
จุดสนใจ
อันเนี้ยปลากาย ทอดมันปลากายหม้อ จุดเด่นของมันก็คือทอดกับหม้อ
ค่ะ
เพราะว่าที่อื่นส่วนใหญ่เขาจะทอดกับกระทะ
อ๋อ
อันนี้พี่ยาให้แนวคิดตัวเองว่าต้องเอาหม้อมาทอดนะ
ค่ะ
มันจะได้มีความแปลก
ค่ะอ๋อ
เขาก็ขายดีนะร้านเนี้ยขายดีมากเลยวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
อืมทำมานานหรือยังคะ
ทำมานานแล้ว
แล้วก่อนที่จะมาขายทอดมันปลากายอย่างเงี้ยพี่ทำอะไรมาก่อน
อ๋อเมื่อก่อนขายน้ำแข็งใส
อ๋อก็คือการเป็นพ่อค้าแม่ค้าของเราอะเราไม่ได้ว่าอยู่ๆเราจะมาขายอันนี้เพียงอย่างเดียว
ต้องผ่านพี่ยาชิมก่อน
โอ
ใช่แล้วพี่ยาก็สอนเขา
้ ค่ะ
ว่าให้ทอดกับหม้อ มันจะได้มีจุดเด่น
ค่ะ
เพราะว่าที่อื่นก็ทอดกับกระทะ
ใช่ครับ
แต่พอเขาทอดกับหม้อเขาขายดี
ลองชิมได้ครับลูกค้า
ลองชิมดู
อืมแล้วก็ถ้าทอดแบบว่าลูกใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะข้างในมันสุกไหม
สุก
สุกครับเนี่ย
อืมแล้วกว่าจะมาเป็นในรูปแบบที่ขายได้อย่างเงี้ยพี่ทำมากี่รอบ
เฮ้ยทำตีต้องไปตีใหม่อีกเดียว
อ๋อก็คือหมายถึงว่า
ตอนแรก ต้องตีใหม่คือเอาเครื่องตีเค้กตีใหม่
ใช่ เขาให้พี่ยาชิมไงแล้วพี่ยาบอกว่ามันผ่าน
ค่ะ มันผ่าน
ครับ
มันอร่อยแล้ว
ก็ขายเลย
ใช่ครับ
น้ำจิ้มต้องปรับ
ครับ
แล้วก็จะมีอาจารย์ที่เขาแบบว่าสนใจเรื่องน้ำพริก ค่ะ
ได้
เพราะว่าน้ำพริกจะมีอาจารย์ที่เขาก่อนที่จะมาที่นี่เขาคือเขาซื้อไปก่อนนะ
เนี่ยวันนี้ปกติแล้วคนมันจะเยอะกว่านี้แต่ว่าวันนี้เขาไปธุระกันเยอะ
อ๋อ
ดีวันนี้เราเปิด
แม่ค้าเนี่ยร้านเนี้ยปกติแล้วเขาสอนนะ
อ๋อเป็นสอนสูตรใช่ไหมคะ
สอนทำกาแฟ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ เข้ามาถ่ายค่ะอาจารย์ นักศึกษาสวัสดีค่ะลูก มาจากไหน
มาจากพะเยา
ชื่อวิทยาลัย วันนี้มาดูอะไรคะ วันนี้มาดูของฝากอะไรคะเป็นพิเศษ
อ๋อวันนี้มาดูของฝากของ
พี่ยาน้ำพริก
ญาคนรุม
อันนี้อาจารย์ค่ะเป็นอาจารย์ค่ะของวิทยาลัยเป็นรองผู้อำนวยการค่ะ
อ๋อพอดีมารับเด็กๆกลับพะเยาค่ะเพราะเด็กๆมาฝึกงานที่กรุงเทพ1 ปีวันนี้เป็นวันครบรอบกลับของเขาแล้วก็เลยพาเขากลับพะเยาแล้วก็ ด้วยความที่ว่าเด็กเรียนสาขาธุรกิจค้าปลีกเนาะแล้วก็เราก็ได้ยินชื่อว่าพี่ญาเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องการค้าขายด้วยแล้วก็มีแบบ story ในการค้าขายเราก็เลยอยากให้เด็กเราเนี่ย มาดูวิธีการค้าขายของพี่ญาว่าเขามีวิธีการยังไงถึงมันอยู่ถึงจุดนี้ได้หนึ่งเลยนะคะคือหนึ่งความอดทนเพียรพยายามหาโอกาส ค่ะอดทนเพียรพยายามหาโอกาสและหาช่องทางการค้าขาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดำเนินไปด้วยหลักของความทางการตลาดด้วย นะคะค่ะใช่ค่ะมันตรงกับสาขาที่เด็กเรียนด้วยค่ะสาขาธุรกิจค้าปลีกค่ะเราก็เลยนำเด็กๆมาที่นี่ค่ะ
เนี่ยเขามาจากพะเยานะ เขายังอุตส่าห์แวะมา ทั้งที่ฝนตก
ใช่ค่ะเพราะหนูอยากรู้ว่าโรงงานของพี่ญา มีของขายมากมายเลยใช่ไหมคะหนูอยากรู้ว่าน้ำพริกของพี่ญาแตกต่างกับของทั่วไปยังไงคะที่เขาส่งเข้าเซเว่น
แตกต่างไหมลูก
หนูว่าปริมาณก็ได้เยอะกว่านะ
แล้วก็มันไม่ได้มีแค่รสชาติเดียว
ใช่ค่ะมีหลากหลายรสชาติ
แล้วมันมีหลายแบบ
แล้วมีให้ชิมด้วย
ใช่ แล้วห
ปกติแล้วที่อื่นเขาไม่ได้มีให้ชิมแบบนี้เนาะ
นูชิมแล้วหนูรู้สึกว่ารสชาติมันแตกต่างไหม
รสชาติแตกต่างค่ะ
แตกต่างยังไง
มันเข้มข้นกว่านะคะ ใช่แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ texture มันอะใช่
ใช่ texture มันดีกว่า
ใช่
แล้วอะไรรู้ไหม
มีหลากหลายรสชาติมากกว่าค่ะเพราะว่า
แล้วก็มี หลายแบบ
มีหลายแบบมีหลายขนาดด้วยแล้วแต่เราว่าเราจะเอาขนาดแบบไหน
ใช่
ปกติแล้วหนูเป็นคนไม่ทานเผ็ดมากแต่ว่าน้ำพริกกำลังพอดีค่ะไม่ได้เผ็ดมากเกินไป
เพราะพี่ญาชอบพี่ญาเป็นคนไม่กินเผ็ดและชอบทำให้มันกลางๆ
ใช่ ใช่มันเป็นรสชาติใช่ที่สามารถทุกคนสามารถกินได้เพราะหนูเป็นคนไม่ทานเผ็ดอยู่แล้วใช่
ถ้าใคร หนูรู้สึกยังไงพอหนูมาเห็นโรงงานพี่ญา
หนูรู้สึกว่า
กับกระแสดราม่า ต่างกันไหม
ต่างกันนะคะ
หนูรู้สึกว่าที่นี่มันต้องมีไหม ที่โรงงานพี่ญาคนรุมเนี่ยมันต้องมีไหม ต้องมีอาชีพ
หนูว่า ใช่หนูว่าสมควรมีค่ะหนูว่าควรมีนะคะเพราะว่าเหมือนเราได้
อืม
สร้างคน
ใช่
เหมือนเราได้สร้างคนแล้วเหมือนเราได้เขาเรียกว่าอะไรอะช่วยเหลือ
ใช่
คนที่เขาไม่มีงานทำ
ใช่
ใช่
จริงๆแล้วพี่ญา
เหมือนเราได้สนับสนุนคนไปในตัวด้วย
ก็เป็น พี่ญาก็อยากทำต่อแล้วก็ยังคงทำต่อ เพราะว่าพี่ญาคิดถึงเด็กพวกนี้ไงเหมือนพวกหนูเนี่ยบางทีเฮ้ยคิดไม่ออกไปหาพี่ญาดีกว่า
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คิดไม่ออกมาหาพี่ญาดีกว่าเนี่ยเขามาจากพะเยานะ
ค่ะ ใช
แล้วจำเป็นบอกเพื่อนนี่เพื่อนที่ยังไม่เห็นที่ยังไม่รู้ว่าบอกเพื่อน
่ หนูอยากให้ลองมานะคะอยากให้ลองมาเยี่ยมชมดูเพราะว่าสิ่งที่คิด กับสิ่งที่เจอมันไม่เหมือนกันใช่
ใช่
เป็นไงครับชิมน้ำพริกพี่ญาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ อร่อย
อันนี้สาย healthy นิดๆหน่อยๆแล้วก็เลยลองชิมดูเพราะไม่เคยกินน้ำพริกอกไก่
เหรอ
ใช่ค่ะ
พอได้ชิมปุ๊บครั้งแรกแล้วรู้สึกไงบ้าง
อร่อยค่ะ
เหรอ
ใช่ไม่เคยกินเลย
อืม
อร่อย
แล้วได้มา เยี่ยมชมที่โรงงานพี่ญาแล้วนี่รู้สึกไงบ้างครับเห็นกับโรงงานแล้วก็สินค้าของแกแล้วการบริหารจัดการของแก
สินค้าเขาดู คนเข้าถึงง่ายค่ะ
อืม
ใช่ที่เห็นนะคะแล้วก็มีการจัดโปรโมชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือสำหรับคนที่แบบกำลังอาจจะไม่ได้เยอะมีกำลังน้อยอย่างเงี้ยก็มาซื้อที่นี่ได้เหมือนว่าบางคนน่ะไม่มีเงินจะกินน่ะค่ะหรือว่าบางคนอาจจะมีกำลังทรัพย์น้อยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ น้ำพริกหรืออยากกินอะไรที่แบบอาจจะยังไม่เคยกินอย่างเช่นน้ำพริกต่างๆที่หนูบอกก็คือน้ำพริกอกไก่หนูไม่เคยกินเลย
อืม
แล้วหนูก็ลองชิมดูว่าเออถูกใจ
อืม
ราคาจับต้องได้แล้วก็เลยมันก็ทำให้แบบคนอยากซื้อเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะของอร่อยด้วยถูกด้วยใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับลูก
ค่ะ
อันนี้ทีมงานอาจารย์ค้าปลีกทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ เนี่ยมีแต่ที่โรงงานพี่ญาที่เดียวนะ20 บาทเนี่ย มันไม่มีที่ไหนขายเนาะ เอาไปขาย3 ปุกร้อย เออหนูเอาไปขาย3 ปุกร้อยเลย ใช่เอาไปไลฟ์สดขาย3 ปุกร้อยไป ขายดี มาชิมเลยมานี่หนูมาชิม อะไรดี เฮ้ยอันนี้ก็อร่อยนะมากินเลยอันเนี้ย อันนี้หนังไก่หนังไก่ เป็นไงมีน้ำพริกกระปุกละ20โอเคไหมชอบไหม หนังไก่ อันไหนหมูกระจก ลอง อันนี้หมูกระจก เป็นไงปลาร้าหนูลองยัง เอาแตงกวาจิ้มดิมันอร่อย เออเอาไม้มาไม้มาพี่ญาจิ้มให้ เอาเลย หนูลองนี่ปลาร้าเป็นไง <laughs> ปลาร้าอร่อย เป็นไง ไม่เผ็ดลองหรือยัง จิ้มเลย เออ โอ้ยก้อนใหญ่ เป็นไง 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 เออ